Okay, ready? And in three, two, one, and action! Let's go! Ah! One and cut!
จากกรณีที่ทางด้านคุณรถถังจิตรเมืองนนท์ทำน้ำหนักไม่ผ่านส่งผลให้เขาค่ะเสียเข็มขัดแชมป์โลกไปในทันที หลังจากที่เขามีคิวจะขึ้นป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ หก ค่ะกับจาค็อบสมิธนะคะ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ ในวันเสาร์นี้ค่ะที่จะถึงเนี่ยทำให้ตอนนี้ค่ะตำแหน่งแชมป์โลกเนี่ยว่างค่ะ และหากในวันเสาร์ค่ะรถถังจิตรเมืองนนท์เอาชนะจาค็อบสมิธได้ตำแหน่งแชมป์โลกก็ยังจะว่างอยู่ค่ะ แต่หากว่าจาค็อบสมิธเอาชนะรถถังได้ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นแชมป์โลกในทันทีค่ะ ซึ่งในเวลาต่อมาค่ะ ทางด้านรถถังจิตรเมืองนนท์เนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวค่ะ ผ่านโลกโซเชียลผ่าน เฟซบุ๊ก ของเขา ซึ่งเขาก็ออกมาโพสต์ข้อความระบายค่ะ หลังจากที่เสียแชมป์โลกค่ะว่า ใช่คุณด่าได้เต็มที่เลยว่าผมอะไม่มืออาชีพ แต่อยากบอกอะไรให้นะ คุณมาลองอยู่กับผมสักไฟสิ ว่าผมทำอะไรบ้างแต่ละวัน ผมแม่งโคตรอยากทำให้ได้เลย ผมอยากไลฟ์สดให้ดูเลยว่าผมต้องอดทนขนาดไหน ผมแม่งโคตรอยากรักษาเข็มขัดเส้นนี้ไว้ให้นาน พวกคุณรู้ไหม คุณลองมาเป็นผมดูไหม ก่อนที่จะด่าจะว่าอะไรออกมา เคยลองคิดกลับไปมองตัวเองไหมว่าด่าเขาแล้วทำได้ไหม ผมไม่เคยด่าเลยนะ เพราะผมรู้ว่าถ้าผมอยู่จุดแต่ละคนแล้วผมคงทำไม่ได้แน่ สักวันคุณจะเข้าใจและขอฝากไว้นะครับ ทุกวันนี้ผมทำเพื่อครอบครัวและประเทศไทยจริงๆ มวยไทยผมรักมากที่สุดขอบคุณที่ทนอ่านนะครับ และขอร้องอย่าเม้นเสียเสียหายหายว่าเมียผมเลย เขาคือคนที่ให้กำลังใจผมตลอดเวลา ซึ่งงานนี้ค่ะก็มีทางด้านนักมวยรุ่นพี่ค่ะ อย่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าค่ะ ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงทางด้านรถถังจิตรเมืองนนท์หลังเสียเข็มขัดแชมป์โลกไปค่ะว่า ไม่สุดจริงไม่มีคำว่ายอมสำหรับน้องชายคนนี้ สู้ๆเป็นกำลังใจให้
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์